การพับเก็บก็แกะออกมาอย่างนี้นะครับ หมุนพับอย่างนี้นะครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ แล้วก็เป็นอย่างนี้พับอย่างนี้ปุ๊บเก็บ นะครับแล้ว เรามาดู Product ตัวใหม่นะครับ เป็น ตัวชาร์จโซล่าเซลล์พกพานะครับ ชื่อรุ่น FrankTech SC1SC นะครับ SC1 ไฟนะครับ SC1 ไฟพูดผิดนะครับ ก็คือ SC1 ไฟนะครับ ตัวนี้จะมี 5 แผงของแถมจะมีอะไรบ้างนะครับมีตัวโซล่าเซลล์เป็นลักษณะคล้ายกระเป๋าแบบนี้นะครับ ตัวนี้มี output USB นะครับ เวลาชาร์จจะมีแสงตรงนี้นะครับ manual นะครับ manual การใช้งาน แล้วก็วิธีชาร์จนะครับ ใช้ยังไงอะไรยังไงเนี่ย สามารถชาร์จแบบนี้ได้นะครับ ยัง มีสาย USB แถมมาให้นะครับ สาย USB นี่เป็นหัวพอร์ต USB นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เข็มทิศนะครับ เข็มทิศ เราสามารถบอกเข็มทิศได้ดูเข็มทิศเวลาไว้คล้องกับตัว นี้นะครับ คล้องกับตัวโซลาร์เซลล์นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นหัว ชาร์จ iPhone กับโทรศัพท์มือถือรุ่นทั่วไปนะครับ ตัวนี้ คุณสามารถต่อชาร์จอย่างนี้ได้นะครับ เสียบอย่างนี้ได้สมมติว่าผมใช้หัวชาร์จ iPhone นะครับ คุณสามารถใส่มาอย่างนี้ได้นะครับ นี่ใส่มาอย่างนี้แล้วชาร์จ หรือว่าชาร์จกับตัว iPhone นะครับ ตัวนี้หัวจะเป็นอย่างนี้ กับโทรศัพท์รุ่นใหม่นะครับ หัวชาร์จเร็ว ตัวนี้ ผมใช้เป็นหัวชาร์จ iPhone แบบนี้ก่อนนะครับ นี่ มาดูภายใน Product ภายในตัวสินค้าเลยนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ Product ตัวสินค้าก็เปิดมาปุ๊บ ตัวนี้เป็นยางยืดยืดได้นะครับ นี่ ตา FrankTech นะครับ ตัวนี้จะมี 5 แผงนะครับโซล่าเซลล์ตัวนี้เป็นตัวชาร์จ 5 แผงนะครับ นี่ 5 แผง เวลาเราใช้เนี่ย เราสามารถชาร์จ สมมุติว่าผมจะใช้ แบตเตอรี่ power bank นะครับ power bank ตัวนี้สามารถชาร์จได้นะครับ ชาร์จได้ก็คือ 5 แผงโซลาร์เซลล์ตัวนี้สามารถส่อง ชาร์จได้ออก 7.5 วัตต์นะครับ ออก 7.5 วัตต์เวลาชาร์จเราก็เอาตัวหัวตัวนี้ขึ้นมานะครับ ขึ้นมา คือชาร์จไวนะครับ 5 แผง แล้วก็ใส่ตรงนี้นะครับ เสียบเข้าไปตรงนี้ ตัวชาร์จนะครับ เสียบปุ๊บ นี่ มันจะขึ้นอย่างนี้ เราสามารถปิด นะครับ ปิดซุป นี่เป็นลักษณะนี้เราชาร์จนะครับ ชาร์จโซลาร์เซลล์นะครับ แล้วเราสามารถต่อชาร์จกับ iPhone ได้อีกนะครับ ชาร์จกับ iPhone ได้อีกคือชาร์จยังไงนะครับ ชาร์จกับ iPhone หรือว่าเราจะชาร์จตัวนี้ เสียบตัวนี้แล้วชาร์จกับ iPhone โดยตรงนะครับ นี่ นี่นะครับมันก็จะชาร์จเห็นไหม มันชาร์จนะครับ ชาร์จโดยตรงหรือว่าคุณจะเอาชาร์จกับ power bank ตรงนี้นะครับ เสียบตรงนี้นะครับ แล้วก็ชาร์จโดยตรง นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันชาร์จกันนะครับ ว่าชาร์จยังไงนะครับผมจะชาร์จเนี่ยกับ iPhone นะครับเวลาชาร์จเนี่ย คุณสามารถต่ออย่างนี้มาได้เลยนะครับ เปิดปุ๊บชาร์จ นี่มันจะขึ้น หรือว่าคุณชาร์จนะครับ การชาร์จไฟมันจะออกกระพริบตรงนี้นะครับ ไฟกระพริบไฟมันจะออกสีเหลืองตรงนี้ นี่นะครับ ชาร์จมันขึ้นนะครับถือว่าชาร์จขึ้น แล้วก็เสียบไว้อย่างนี้ก็ได้นะครับ ปิดไว้อย่างนี้ นี่ชาร์จทิ้งไว้นะครับ ลักษณะการชาร์จเราชาร์จทิ้งไว้อย่างนี้นะครับ ก็ลักษณะตัวเนี้ย มันเป็นตัวโซลาร์เซลล์นะครับ ยิ่งได้รับแสงมากนะครับ ยิ่งได้รับแสงมาก มันก็จะชาร์จให้คุณ มันสามารถชาร์จได้หลายอย่างนะครับ สมมุติว่าผมเอาออก ผมจะชาร์จ ผมถอดตัวนี้ออกปุ๊บ ถอดออกปุ๊บ เราจะชาร์จตัวนี้ เราจะชาร์จตัวนี้ power bank นะครับ เราจะชาร์จ power bank นะครับ ตัวนี้ นี่มันจะขึ้นอย่างนี้นะครับ แสงมันจะกระพริบอย่างนี้นะครับ ว่าขึ้น นี่ เนี่ยมันจะกระพริบหรือว่าเราชาร์จนะครับ ตอนนี้แสงมันยังไม่มีเราต้องหันเข้าแสงหาแสงนะครับ โซลาร์เซลล์ตรงนี้หันหาแสงนะครับ มันจะชาร์จตลอดอย่างนี้ แล้วเรามาชาร์จนะครับ เรามาชาร์จ หรือว่าเราทำอย่างนี้นะครับ นี่ ให้โซลาร์เซลล์เป็นแบบนี้นะครับ นี่ ทำอย่างนี้ก็ได้ให้มันชาร์จ ให้มันรับแสงนะครับ ให้มันรับแสง เวลาเราจะชาร์จเนี่ย สมมุติว่า นี่ ตรงเนี้ยหันรูรับแสงนะครับ รูรับแสง นี่ครับ คือดวงอาทิตย์ แสงจากดวงอาทิตย์ เวลาเราชาร์จ ผมจะชาร์จ iPhone เนี่ย ผมสามารถต่อกับ iPhone กับตัว power bank ตรงนี้ได้นะครับ นี่ มันก็จะชาร์จนะครับ ชาร์จให้เหมือนกันนะครับ เนี่ย มันก็จะชาร์จ คุณเห็นไหม เนี่ย 72 มันชาร์จให้นะครับ คุณสามารถใช้ไฟจากตัวนี้ชาร์จเข้าตัวนี้หรือว่าตัวนี้ ต่อไปที่อื่นได้นะครับ ต่อไป power bank ที่อื่นได้ เนี่ยครับ ชาร์จ มันก็จะชาร์จอย่างนี้นะครับ ก็สนใจทักได้นะครับตอนนี้เป็นเวลาเย็นนะครับเป็นเวลาเย็นแล้วคือประเด็นคือแสงอาทิตย์ยังไม่มี คุณสามารถพับตอนกลางวันเนี่ยพับอย่างนี้ หรือว่าห้อยติดกระเป๋าได้นะครับตัวนี้ เป็นอย่างนี้นะครับ โอเคครับสนใจทักได้ครับ เดี๋ยว จะสาธิตการใช้งานต่อนะครับการชาร์จ เราสามารถชาร์จอย่างนี้ได้ เป็นโซล่าเซลล์รับแสงนะครับนี่ นะครับ ใส่กระเป๋าพกพาง่ายการพับเก็บก็แกะออกมาอย่างนี้นะครับหมุนพับอย่างนี้นะครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บ แล้วก็เป็นอย่างนี้พับอย่างนี้ปุ๊บเก็บ นะครับลักษณะ มีเท่านี้นะครับการพับเก็บของตัวโซล่าเซลล์ SC15 นะครับตัวนี้ SC15 เก็บก็สามารถเก็บใส่ในกระเป๋าได้เลยนะครับมันไม่มีอะไรมากนะครับ มีเท่านี้นะครับของ FrankTech Solar Cell FrankTech ครับโอเคครับ